สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่
มาจริง
ไม่พี่ก๊อฟขอลองซ้อมก่อนนะ
Baby shark ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ขวาลูกอยู่ขวา
ก็ฉันไม่ให้มันเป็นของลูกอ้ายแล้ว
นี่มันเป็นของแทนใจของพี่ทำไมถึงทำแบบกลัวโดนน้องมากเลย
จะแกล้ง
ของแทนใจของ
เดี๋ยว
ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ลงไปด้านขวาตัวเอง
ได้
ของแทนใจของลูกเลยนะ นี่เอาคืนมา
ไปนู่นมาพัก
เอาคืนมา
ไป
นี่ให้คืนมา
นี่พยายามจะ เวียงเด็กเวียง
เอาไปแล้วครึ่งหนึ่ง
คณิถี ทำไมถึงทำอย่างนี้ เอาอีกครึ่งนึงมานี่นะสิ แล้ว
ก็แยก
นี่แล้วกีก็ว่าเก็บไว้นะลูกนี่เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะเอาคืนมาเอาคืนมาไม่อีกอันหนึ่งที่อยู่ที่หนู
โอเค
เนี่ยแล้วก็
โอเค
แล้วเขาเข้ามาแล้ว
แล้วเนี้ยพาติกะเข้ามาแล้ว
แล้วพาติกะจะเข้าคัดแค่นี้ก่อน
เจ้าเลยค่ะที่ต้องเอาคืนมาไม่เอาคืนมาเอาคืนมา แม่ได้มาแล้วลูก
นี่ ขึ้นมา
ไม่
เกิดอะไรกันขึ้น
อะไรกันอะไรเกิดอะไรขึ้น
เก็บไว้เก็บไว้นี่ก็กำปึ๊บปึ๊บโถ่เอ้ยผักเวียง
โถ่ย
ไปลูกไปไม่เก็บปึ๊บผักเวียง
ไปลูกไปเอาไปเก็บ
ปั๊บผักนู่นล่วงไปนู่นปึ๊บ
เอาอีกครึ่งนึงคืนมานะมันเสียราคาหมดเลยนี่คณิถี นี่เป็นของแทนใจพี่กับลูก ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ พี่จะไม่ให้อภัยเจ้า เอาอีกครึ่งหนึ่งคืนมาเอาอีกครึ่งหนึ่งคืนมา เอาอีกครึ่งหนึ่งคืนมา เอามานี่เดี๋ยวนี้นะ ไปไปดิ เก็บไว้ลูกรีบไปเร็วรีบไป
จังหวะ มันต้องให้ล้มว่ะ
เดี๋ยวอันนี้มันต้องมีผักไปหน่อย
มันต้องผลักดิ
จะได้เสียจังหวะ
เอ็งนี่มันวอนส้นเท้าแล้วนะมันก็ทิ้งขา
นางกระถินเท้าหา
นางคณิษฐา
เต้ยเห็นไหม เต้ยเห็นไหมแม่อยู่ตรงนี้ แม่ไม่มีทางทำแบบนั้น
ขออยากให้เฟย่าร้องไห้
เอาใหม่ทำสมาธิก่อนก็ได้ใจเย็นๆ
เจย่า
ใจเย็น
อย่าเพิ่งรีบพูดอย่าเพิ่งรีบพูดเห็นไหมมองแม่ให้ความรู้สึกเลยถ้าเป็นจริงอ่ะเราจะอยู่ยังไงใครอยากมาขับรถมาส่งใครอยากหาข้าวให้กินฮะ
ตาไหลเลย
นะใครอยากขับรถไปส่งที่โรงเรียน ให้รู้สึกถึงแม่ตัวเองจริง
ๆเป็น ห่วงเขาเยอะๆหน่อยเห็นเขาตายไปแล้วทำไงอ่ะ
พร้อมครับ
แล้วหลานของแม่จะหน้าตาเป็นยังไงนะ จนลูกรำคาญเลยล่ะดีไหม
ไม่มีวันรำคาญแม่หรอกจ้ะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาจ้ะ
ทีนี้ก็นอนได้แล้วสินะนอนได้แล้วใช่ไหมนอนได้
แล้วจ้ะนอนแล้วจ้ะ
หนูพูดโอเค เดี๋ยวพูดนี่พี่ได้ยินใช่ไหมโอเค
สัญญานะโอเคชูนิ้วก้อยขึ้นมาได้ไหม สัญญานะชูนิ้วก้อยขึ้นมาโอเค
ทำไมพูดใจอย่างนี้ล่ะลูกเอ้ยเขาเป็นพี่ของอ้ายนะ
โอ๊ย แล้วมันทำตัวหน้าเคารพนักหรือไง อะไรนะลืม
ต่อเลยครับต่อได้เลยนะทำตัวหน้าโอ๊ยนะว่าแต่เองมีสิทธิ์อะไรมาสอนลูก
เจย่า
โอเคตรงนี้นะ
เจย่าอย่าสู้หน้าอย่าสู้ตาเขาเยอะหลบหลบมั่ง
action
โอ๊ย แล้วช็อตเลย
นี่มันทำตัวให้น่าเคารพนักเลย
โอเคโอเค
เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเถอะนะลูก และความดี ก็จะเป็นแสงสว่างที่เราให้พบไปค่ะ
โอ้โหมึงแบบมึงแต่งขึ้นมาใหม่เลยอะ
ไม่ต้องเบียดเบียนใคร
จำไม่ได้อะ
ไม่ต้องเบียดเบียนใคร
หนูลืมคำนั้นเนี่ย
ความดีจะเป็นเกราะ
ความดีจะเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้เราพบปลายทางที่สดใสเข้าใจไหมลูก
พอเขาออกไปมองตามปุ๊บ
มีอะไรหรอคะไม่ถึง
ไปจับปลากับพี่ค่ะ
อีกทีไหม
ไปจับทุย
น่าอายเลย
เห็นแม่ปุ๊บเขาจะเริ่มกระโดดมาจี้จำแล้ว แม่จ๋า ใช่ป่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวกิ๊กจะทำอย่างนี้นะ
กิ๊กรอกล้อง dolly เข้ามาก่อนนะเราค่อย
แล้วกิ๊กก็ค่อยๆหัน แม่ขอโทษ
รับหน้าใกล้ให้หน่อย
รับหน้าใกล้ให้หน่อย
แม่ขอโทษ แม่ผิดเอง แม่เลือกผิดเอง
ลูกมา วิ่งมา
มาหนูวิ่ง
แม่ แม่จ๋า แม่ แม่ ไม่นะแม่ แม่
ไม่ตกใจอ่ะ
แม่ แม่จ๋า
ไปไหน โน่นแม่น้ำไปทางโน้น
ไม่มันที่หนึ่งต้องดัน หัวออกไปก่อนแต่ว่าต้องรอนะรอให้หัวมันเบนออกไปด้านนู้นก่อน
แสดงว่าเราไปผิดที่
ยอด
อะไรไปแกล้งพี่หนึ่งทำไมพายมันเข้าป่าเข้าพง ไปแกล้งพี่หนึ่งทำไมก็
พายซ้าย พายเยอะๆวาดมาหลังๆเลยวาดมาหลังเลย
จ้วงยาวๆจ้วงลึก
ๆวาดมาหลัง
แม่จ๋า จ๋าพี่ได้ไปเยอะนะจ๊ะ
พายไปจ้วงลึก
ๆวาดมาหลังเยอะๆวาดมาหลังเยอะๆข้างหลังข้างหลัง
เอาแล้วชนได้แล้วเรากันเต็มแล้ว
เขาตอหม้อแล้ว
ไม่อย่าไปดันเนี่ยเมื่อกี้พายไป
ก็พายก็รอดแล้วนะ
ตอนไปนั่งเรือไปตอนมาเดินมาใช่ไหม มาทางลัดแน่เลย
เจ็บมือ
พี่หนึ่งพาเข้าป่าเลยไหม
พาผู้ชายเข้าป่า
เอาดิ
บอกว่า ทองนี่ ในความรู้สึกผมแบบเฮ้ยมัน มีได้ไงวะมันต้องกัดป่ะ ทองนี่ จับมือหน้าเราวางไว้ก่อนอย่าไปจงใจไว้นะปุ๊บเราก็วางไปเลยปุ๊บแล้วก็แบบ แล้วก็เฮ้ย อะไรอ่ะ แล้วก็มือเคาะลงไปแหวกปุ๊บ อุ้ย
ทองนี่
หันมาหน่อยหันมาเล่นลูก เฮ้ย
ทองนี่
ไม่ต้องมาชี้ให้เขาดู เราดูกันหน้าเรานี่ลูก ทองนี่
กินดิอ๋อ
ทองนี่
ระยะจ๋าหนูหยิบขึ้นมาเดี๋ยวรีบหยิบมองก่อนนะคะ
เพิ่งไปรู้ได้ไงว่าเป็นทอง
พลิกซ้ายพลิกขวาก่อนลูกจึ๊บหยิบขึ้นมาปั๊บ บิดหน่อย
ดู แล้วค่อยแบบท้องนี่ พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งยืนเอาเท้าซ้ายนำเอาเท้าซ้ายก้าวเท้าซ้ายนำหน้า ถอยโอเคก้าวซ้ายโอเค โอเคครับอิงครับ
พอเขาทอดแหกิ๊กก็ไม่ต้องเอาวะพาย
ใช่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 
วัด
ไปพอไป แม่ดึง แม่ดึง
ต่อจากเมื่อกี้เลย
ต่อจากเมื่อกี้
ต่อจากเมื่อกี้เลยเริ่มครับ
เอาใครดึงอยู่
จากที่หนึ่งยิงเมื่อกี้แล้วก็เวียงใหม่
ฮะ นี่ ยังกลับมาอีกเหรอ
อย่าสูงอย่าสูงพี่เดี๋ยวก่อน
เอาไปพี่หนึ่ง
ไม่ต้องสูงมากพี่หนึ่ง
มากโทษที
กิโล
เฮ้ย นี่ ยังกลับมาอีกเหรอ นี่มันกวนข้าดีหว่า
มันคงจะมึนอ่ะพี่ที่ถูกปาไปกระแทกพื้น
ขึ้นหน่อยพี่หนึ่งขึ้น
หนูมองไม่เห็น
ครับนะครับ
เอาด้านสีดำขึ้นมาใกล้หน้าครับพี่หนึ่งถ้าจะยกนิดนึง
เอาสีขาวก็หาพี่หนึ่ง
เอาสีขาวหาตัวพี่หนึ่งพี่หนึ่งปลาวิ่งขึ้นฝั่งมาเลย
เอาปลาขึ้นมา
แม่งง่าย
เอาปลาขึ้นมา
ไม่ ไม่พี่ไม่
ไม่เอาเลย35
ไป โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ใส่อะไรอยู่
อันเนี้ย
อันนี้ป่ะ
ตกเรือละ
เอา35ฟิกพูดนะ
อันนี้หนูตกน้ำ
35ฟิก
พี่นะ
โอ้ยหยุดมึงจะพามาแล้วยังหนา
ปล่อยมันไปเถอะนะพี่นะ
กูบอกให้หยุด
ปล่อยมันไปเถอะพี่ ปล่อยมันไปเถอะ
ไปยื้อพี่หนึ่งไปจับ
เฮ้ยเอามานี่
ไม่ปล่อยมันไปเถอะ
เอามา เฮ้ย เอามา โอ้ย กูทนไม่ไหวแล้วเว้ยเฮ้ย
เนี่ยยังเหม็น
เอาอะไรล้างมือให้น้อง
ไม่เหม็นไม่เหม็นไม่เหม็น แล้วก็ติดไป แจ๋วแจ๋วก็ดีเลยผมว่าได้หมดแล้ว เดี๋ยวเราเล่นกว้างสวยงาม
กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเพราะเวลาเป็ด
มา เฮ้ย โอ้ย กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ตกเลยเหรอ
ปอก้มหัวไว้ปอก้มหัว
ก้มหัวไว้
ก้มหัว
คณิษฐา นักคณิษฐา
เขาถือปลาตกมาด้วยเหรอ
เฮ้ย หายไปไหนวะ
หมุนรอบตัวเลยพี่ปื้ม
ขึ้นมาสิ
พี่ปื้ม
หมุนรอบตัวเลยหมุนรอบตัวเลยพี่หนึ่งหมุนอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
หาเคลียร์ด้วยไม้เคลียร์ด้วยพี่
ไอ้ปอดำไหมปอดำลง
หมุนหมุน
เฮ้ย
บังคับไม่อยู่ครับ
เฮ้ย โอ้ย
คณิษฐาอยู่ใต้เรือ
มันหายใจมันหายใจ
เดี๋ยว
ก่อนคัดก่อนคัดก่อน
พ่อหลุยอันนี้จะต่อพี่หนึ่งกระโดดลงไปแล้วนะ
คนอยู่พูดไปเอาขวามาด้วย
เอาหมุนมาหมุนมา
พอหน้าแดง
กลัวเทคใหม่กลัวปลาหายใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวปลาหาย
เอามาแล้ว
เฮ้ย เดือดร้อนกูจนได้ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ
ขึ้นมาสิเว้ย ขึ้นมาสิเว้ย โอ้ย
โมโหไปโมโหโมโห
โอ้ย
ก่อเรือเลยก่อเรือไว้พี่หนึ่งนี่
หายไปไหนวะ
เฮ้ยไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่รู้ด้วยแล้ว
กูไม่รู้ด้วยแล้ว โอ้ย
ครับ
ไม่เป็นปลาบู ปลาบูปลาทอง แล้วแม่งเอาเพื่อนเราไปเอาปลา
ทองด้วยนะ
ไม่เหนื่อยเลย มีคำว่าเหนื่อยครับ ดูอาการก่อน
อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยของพี่หนึ่ง ชิวๆเดี๋ยวแกจะว่ายจากนี่ไปฝั่งนู้นอีกรอบหนึ่ง
อีกหน่อยจะไปว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะ
ไม่นั่งเรือแล้วก็ยกมือไหว้ไปเรื่อยๆ
สงสารแต่แม่ปลาบู่ อาศัยอยู่